ก็กลับมาพบกับคลิปที่ 3 ใช่ไหม <laughs> ช่วงนี้เริ่มเบลอจำนวนตัวเลขของเกม Oyadori no ko นะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วเราเจอความกวนส้นตีนของเกมกันไป โอ้อยากขาย นะคะ หลังจากคราวที่แล้วต้องผจญกับหน้าจอมืดกันไปพักหนึ่งนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า <coughs> โทษค่ะ <coughs> เกิดหนืดคอเล็กน้อย ก็เลยไม่รู้ว่าคลิปคราวนี้ต่อไปจะมีอะไรไหม ก็ นี่มืด บ่งบอกว่าไฟแช็กเราดับจริงก็เสมือนจริงดีนะคะ เพราะไฟแช็กดับก็ไปไหนไม่ได้ก็แล้วทีนี้ เพราะว่ามันมืดหมดเลยทีนี้ <coughs> โอเค ก็จะไปลุยกันต่อค่ะ จากคราวที่แล้วที่เราโดนเจ๊โยโกยาม่าแกแทงข้างหลังทะลุคนอื่นตายนะคะ ด้วยการซิลของเราไปหมดไม่พอนะคะ ก็ยังเชือดคนอื่นที่อยู่ในห้องเมื่อกี้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปสำรวจกันทีละห้องก่อนเลยแล้วกัน นี่ล็อก นี่ก็ล็อก เปิดไม่ได้นะคะ โอเค นี่ก็เปิดไม่ได้ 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 จากหิ้งที่เรากดทิ้งท้ายไว้หลังจากที่โดนโยโกยาม่าซิลของมาแล้วนะคะ เขาก็จะบอกว่าให้เราลองกลับไปสำรวจที่ที่เราเคยสำรวจกันอีกครั้งนะคะ <coughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ก็จะลองทำตามที่หินมันบอกดูนะคะ ว่าจะมีอะไรไหม ก็คงต้องเป็นอันนี้ก่อนอันแรกเพราะว่ามันทางตรงที่สุด โอเค นั่นจริงด้วย เจอโยโกยาม่าแล้วนะคะ ลองเข้าไปคุยดู <coughs> โยโกยาม่าก็บอกว่าหลังจากเปิดประตูแล้วนะคะ แล้วก็กรีดหนีหายไปนะ แล้วเธอก็ทำอะไรตกอยู่ ตรงนี้ สรุปว่าตอนแรกที่เราเข้าใจกันว่าเป็นโยโกยาม่าทำก็คงไม่ใช่ซะแล้วนะคะ เจ้าตัวคนเปิดประตูก็ตกใจไป หายไปไหนก็ไม่รู้ แล้วเราจะสำรวจไง แล้วก็พอเรากดสำรวจที่โยโกยาม่าทำอะไรสักอย่างตกไว้เมื่อกี้ เราก็จะเจอไฟแช็กนะคะ ได้ไฟแช็กขึ้นมาแล้ว แต่คราวนี้รู้สึกเหมือนจะไม่ใช่ไฟแช็กของเรานะคะ เพราะอันเดิมมันจะเป็นสีออกน้ำตาลแดงๆ <coughs> อันนี้เป็นไฟแช็กที่โยโกยาม่าทำตกไว้นะ เป็นสีทอง ใช้แทนของเราที่หมดไป โอเค เราลองกลับเข้าไปดูหินใหม่นะว่าจะมีอะไรใบ้เพิ่มขึ้นหรือเปล่า ก็ยังคงเป็นคำตอบเดิมนะคะ กลับไปคุยโยโกยาม่าอีกรอบนึง <coughs> ตอนนี้ดูเหมือนโยโกยาม่าจะสติแตกไปแล้วนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรยังไง จะเห็นเขาบอกว่าให้เราลองไปสำรวจที่เดิมกันอีกครั้ง ก็เดี๋ยวจะเริ่มกันที่ ห้องนี้ก่อนแล้วกัน เซฟไว้ก่อนนะ ก็ตอนนี้ก็ยังไปไหนต่อไม่ได้ค่ะ เพราะว่าไม่มีกุญแจไขสักประตูเลย ก็เลยจะลองกลับไปดูว่า จะมีอะไรหรือเปล่า เพราะว่าพอหลังจากกดหินดูมันก็ยังขึ้น ให้เราไปสำรวจ ไอ้ที่ที่เราเคยไปสำรวจกันมาแล้วอีกรอบหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ โอ้ คราวนี้เจอบันไดให้ลงไปค่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่า ลงไปแล้วจะเป็นยังไง ก็ลองดู <laughs> โอ้ย โอเค ลงไปแล้วนะคะ ก็หลังจากเราลงบันไดมา เอ๊ะ ตรงนี้มันมีทางเลื่อน ไปทางนี้ก่อน มีทางตัน โอ้ พอเราเดินมาตามทางเมื่อกี้มันก็เจอกุญแจนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นกุญแจที่ <coughs> ลงไปโกดังชั้นหนึ่ง โอเค เป็นกุญแจของโกดังชั้นหนึ่ง ก็ไม่มีอะไรละ กลับไปทางเดิม นี่ก็ขอกลับไปเซฟก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัยเพราะขี้เกียจเล่นย้อนเยอะ <coughs> อันนี้กำลังคิดว่าหรือจะลองเอากุญแจไปใช้ไขเปิดประตูดูก่อน แล้วก็ค่อยลงไปงมตรงนั้นต่อ หรือว่ายังไงไม่รู้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวลอง ดูนะคะว่าใช้ของอันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ <coughs> ก็ยังไม่ใช่อยู่ดี หรือจะเป็นประตูของอันนี้ ก็ยังไม่ใช่นะคะ อ่ะ เป็นประตูของห้องนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพอเปิดเข้าไปแล้วจะเจออะไรอยู่นะคะ <laughs> โอ้ยขอทำใจแป๊บนึง เอ้ย ตกใจจริงๆนะ คืออะไรกันเนี่ย คือทั้งที่ก็เห็นภาพนี้ชัดแล้วนะ แต่ว่า เอาเถอะ <laughs> คือ มันไม่มีทางหนีเลยเนี่ย ถ้าเจออะไรอย่างนี้จริงๆเนี่ย <laughs> บอกแล้วว่า ไอ้คนสร้างเกมนี้เนี่ยต้องแช่มันดีมากดีจริงๆเนี่ย แบบว่า ขนาดทำใจไว้ก่อนเนี่ย ยังเผลอกรี๊ดเลย เถอะสรุปว่า เราเปิดประตูนั้นไม่ได้สินะ เปิดแล้วก็โดน <laughs> แล้วทำยังไงต่อไป คือมันไม่มีทางหนีเลยเนี่ย คือ ยังไงดีล่ะ จะบอกว่าหนีกลับมาตรงนี้เหรอ ไปต่อไม่ถูกเลย พอถ้าเปิดก็เจอแล้วจะออกยังไง หรือต้องกลับไปงมกุญแจบานอื่น เพราะเมื่อกี้ที่เราเปิดเข้าไปก็คือพอไอ้พวกนั้นมันออกมาเสร็จปุ๊บก็ นั่น ก็คือออกมาทำร้ายเรา ก็คือเราก็จะไม่สามารถเปิดไอ้ประตู บานที่ ไม่ใช่พวกนั้นได้เลยอะ ใช่ไหมมันต้องเปิดบานประตูบานขวาสุดอย่างเดียว กลับไปงมใหม่ ดีเนี่ยที่เซฟไปแล้ว <laughs> มันต้องกลับไปงมกุญแจกันไปตั้งแต่รอบแรกเอาล่ะโอเคเราก็ไม่ควรเปิดบานนั้นสินะหรือว่ายังไง ชักสงสัย ก็กลับมาต่อกันเลยค่ะหลังจากเมื่อกี้เสียสุดไปเล็กน้อย แล้วก็ถ้าเกิดสมมติตัวละครมันดูไม่ตรงตำแหน่งเดิมจากเมื่อกี้แป๊บหนึ่งก็ไม่ต้องแปลกใจค่ะพอดีเมื่อกี้มีคน เข้ามาคุยที่ห้องแล้วก็เลยกด pause คลิปเกมเอาไว้แล้วอีทางนี้ก็ดันลืมไปว่า pause เกมไว้อยู่ พอมาอัดคลิปต่อก็เลยเล่นไปโดยที่ยังไม่ได้กด pause นะก็เลยกลายเป็นต้อง ออกจากเกมไปเริ่มไอ้ตรงเซฟที่เราตายเมื่อกี้ใหม่นะ <laughs> ก็ทำให้ตำแหน่งตัวละครอาจจะดูไม่เหมือนกับเมื่อแวบเมื่อกี้เล็กน้อยค่ะ ก็กำลังคิดว่าอาจจะไปเริ่มใหม่โดยการลงไปข้างล่างอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือยังไม่ไปเปิดประตูเมื่อกี้ดูนะคะ เพราะว่า คิดว่าท่าทางคงจะยังไงก็คงจะไม่รอดอ่ะ ก็เลยเดี๋ยวว่าอาจจะต้องลงไปหากุญแจเปิดห้องอื่นดูเผื่อจะ มีทางรอดกว่านี้หรือเปล่า หรือจะกลายเป็นการหนีเสือป่าจระเข้ก็ไม่ทราบได้นะคะ แล้วก็หลังจากที่กด pause เกมไปแล้วก็ ลองกลับไปดู เหมือนกัน ก็ปรากฏว่าถ้าทางเกมนี้มันคงจะยากค่ะ ถ้าตอนอ่านก็ไม่ได้สนใจอ่านอะไรมากมาอ่านแต่ว่ามันน่ากลัวนะ แล้วปรากฏว่าคนญี่ปุ่นที่เล่นกันทุกคน ก็เขียนไปขอบทสรุปกับคนสร้างเกมกันทุกคน <laughs> แล้วก็มีคนนึงเขาก็เขียนบอกว่าเนี่ย เล่นจบแล้ว ถ้าเกิดไม่ได้บทสรุปที่คุณส่งมาให้นี่ฉันคงเคลียร์ไม่จบแล้วอีนี่จะเป็นยังไงต่อไป <laughs> ไม่ได้ไปเขียนขอบทสรุปอะไรกับเขาด้วย จะรอดหรือไม่ก็ เลยส่งจิตสนใจว่าจะรอดูสักพักหรือเปล่า ถ้าผ่าน ไปหลายคลิปแล้วมันยังไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ อาจจะต้อง ไปขอทางคนสร้างเกมนะคะคุณโคกำลังห้า <laughs> โคเนี่ย เพนเนมของคนสร้างเกมเนี่ย คงอาจจะต้องเขียนไปขอบทสรุปกับเขาบ้างอะไรบ้างค่ะ ถ้าเกิดเรายังไม่สามารถแบบ เคลียร์ได้ เพราะถ้ายากขนาดนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่า จะ ผ่านไปได้หรือเปล่าอ๋อนี่ก็ทางตัน อ๋อหรือว่า เราต้องไปผจญกับไอ้นั่นจริงๆ <laughs> ไปต่อไม่ได้ละ สรุปว่า ไอ้บ่อนั้นก็มีให้เราเปิดอ๋อ เฮ้ยแสดงว่าเราไม่มีทางเลือกอื่นแล้วจริงๆค่ะ ต้องกลับไปเผชิญหน้ากับพวกนั้นใหม่แล้วฉันจะผ่านมาได้ยังไงเนี่ย คือตอนแรกนึกว่ามันยังมีกุญแจดอกอื่นอยู่ในทางใต้ดินนะคะ ก็เลยลองไปงมดูแต่ปรากฏว่าเมื่อกี้พอลองสำรวจทางมาแล้วพบว่า มัน มีแค่ให้ไปเอาไอ้กุญแจที่เปิดห้องเมื่อกี้ห้องเดียวก็คือเราจะต้องกลับไปสู้กับไอ้นั้นใหม่จะสู้ยังไงเนี่ย เพราะว่าไอ้ตอนที่พอสเกมพลาดเมื่อกี้แล้วลืมกดพอสไปก็คือลองกลับไปเปิดใหม่ดูรอบแล้วปรากฏว่า ก็วิ่งหนีกลับมาที่นี่ทันนะ แต่ก็ไม่ทันอยู่ดีเพราะว่าพอเรากลับเข้ามาที่ห้องเนี้ยมันก็วิ่งตามมากัดเราได้อยู่ดีนะคะก็ ยังคิดอยู่ว่าจะทำยังไง ถึงจะรอด รู้สึกเหมือนเสียงเกมมัน ดังขึ้นกว่าเดิมว่าวะ ปรับเสียงหน่อย เพราะถ้าดูจากที่ลองเล่นไปรอบสองตอนลืมกดพอสให้มันอัดคลิปต่อเนี่ยปรากฏว่าเราก็วิ่งหนีทันนะคือวิ่งหนีเข้ามาแต่พอกลับเข้ามาตรงฉากที่มันมีบันไดเชื่อมต่อกับห้องแถวๆเมื่อกี้ มันก็ตามกระโดดเข้ามากัดเราทันอยู่ดีก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ เพราะว่าลองกดใช้ค้อนดูก็ไม่ช่วยเหมือนกัน ลองกดหินดูเผื่อจะช่วย ก็ยังเหมือนเดิมว่า ให้ลองสำรวจ หรือว่าเราจะค้างเกมไว้ตรงนี้ก่อนแล้วลองไปขอบทสรุปดู เพราะ ก็คือยังไม่เห็นทางที่จะหนีซอมบี้ได้ ที่บอกว่าพอเราไขประตูแล้วเปิดเข้าไปแล้ววิ่งหนี แล้วต่อให้เราวิ่งหนีกลับเข้ามาที่ ตรงห้องบันไดได้มันก็โดนกัดอยู่ดี นี่กำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงนะคะ สงสัยดูมันต้องกลับไปดูที่ห้องนั้นกันอีกครั้งนะซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองจะเล่นผ่านหรือเปล่า ถ้าเกิดโดน แหวกกันอีกรอบก็ เดี๋ยวคงต้องจบคลิปนี้ที่ 16 นาทีก่อนนะ เพื่อไปหาวิธีลุยกัน จริงๆ คือถามว่าตัดต่อคลิปได้ไหม ถ้าเล่นแล้วไปตัดต่อทีหลังคือก็ทำได้ แต่ขี้เกียจทำก็เลยคิดว่าเดี๋ยวว่า ถ้ารอบนี้ ไปลุยไอ้ห้องนั้นแล้วมันยังไม่ผ่านอีกก็ โอเค แล้วก็ จะจบกันแค่นั้นก่อน <laughs> ถ้าผ่านก็เล่นต่อ ถ้าไม่ผ่านก็จะจบคลิปแค่ประมาณ เกือบ 20 นาทีเนี่ย <laughs> ไปเลย สักหน่อย โอเค ลองครั้งสุดท้ายค่ะก่อนจบคลิป ก็คือไม่รอดอยู่ดีฮะ ก็ เอาเป็นว่า <laughs> รอบนี้จบคลิปเท่านี้ก่อนแล้วกันค่ะ <laughs> ไม่ไหว เดี๋ยวขอ จบคลิปแล้วไปหาทางรอดมาดูก่อนค่ะ แล้วค่อยกลับมา อัดใหม่ มันไม่ไหวจริงๆ ไม่งั้นจะตายกัน infinity นี้ไปเรื่อยค่ะ โอเค